สวัสดีครับ วันนี้ขออนุญาตส่งงานสั่งทำคิวที่ 220 ถึง 222 นะครับ ชุดนี้จะมี 5 เล่มนะครับผม เป็นงานสั่งทำชุดด้ามเขาแกะสลัก 2 เล่มนะครับ เล่มแรกจะเป็นมีดคัตติ้งนะครับ เล่มนี้ใบยาว 10 นิ้ว ด้ามฝักจะเป็นไม้สาทรนะครับ ไม้เสายุ้งข้าวนะครับ ชุดนี้ลูกค้ารอนานมาก คัตติ้งครับ ใบยาว 10 นิ้ว กว้าง 2 นิ้ว สันหนา 6 มิลนะครับ เหล็กใบเลื่อยวงเดือนตัดหินอ่อน หรือคัตติ้งทูล นี่นะครับ เล่มแรกนะครับ พร้อมเดินทางนะครับผม เดินทางวันนี้นะครับ ได้ถึงก่อนปีใหม่แน่นอนครับ ขอบคุณลูกค้าที่รอคอยนะครับ คมหวานๆ นะครับ คัตติ้ง ด้ามฝัก ไม้สาทร เสายุ้งข้าว พร้อมเดินทางนะครับ ลายไม้งามมากครับชุดนี้นะครับ ฝักแน่น เล่มที่ 2 ครับ นี่ก็เป็นคัตติ้งนะครับ นี่จะเป็นไม้คนละท่อนนะครับ คนละต้นครับ จะออกลายขาวเหลืองๆ นะครับ นี่ลายเหลืองดำ เป็นไม้สาทรนะครับ คัตติ้ง 10 นิ้ว ลายไม้จะประมาณนี้ครับ เวลาโดนลมโดนอะไรไปนานๆ สีออกจะเข้มขึ้นนะครับ สีจะเข้ม ครับ เล่มนี้ครับ คัตติ้งนะครับ ใบยาว 10 นิ้ว กว้าง 2.2 นิ้วครับ หนา 6 มิล ด้ามฝักจะเป็นไม้สาทร เหล็กใบเลื่อยวงเดือนตัดหินอ่อน หรือคัตติ้งทูลนะครับ ทดสอบความคมนะครับ ทุกเล่มเปิดคม เป็นสเปคมีดแข่งหมดครับ ชุดนี้ พร้อมเดินทางครับ คมหวานๆ ฝักนี่จะใส่ให้พอดีกับตัวมีดนะครับผม เล่มต่อไปนะครับ เล่มนี้จะเป็นมีดลาบนะครับ มีดเหน็บเนื้อ แต่ไอความยาวอยู่ที่ 8 นิ้วนะครับ งานแคมปิ้ง ออกทริป เข้าแคมป์นะครับ หรืองานครัวได้ครับ เล่มนี้ขัดขาวเงากระจกทั่วใบนะครับ ความกว้างประมาณ 1.7 นิ้วนะครับ ความยาว 8 นิ้ว สันหนานี่ประมาณ 4.5 มิล <coughs> ด้ามเขาควาย ปิดท้ายด้วยไม้สาทรนะครับ ฝักจะเป็นไม้สาทรนะครับ ขัดขาวเงากระจกทั่วใบนะครับเล่มนี้ คมหวานๆ พร้อมเดินทางครับ ฝักแน่น พอดีกับตัวมีดนะครับ เล่มต่อไปครับ เล่มนี้จะเป็นมีดแล่นะครับ ด้ามจะเป็นเขาควายแกะสลักนะครับ ชุดนี้จะรอนานหน่อยครับ ชุดนี้ด้ามเขาควายแกะสลัก ฝักจะเป็นไม้สาทรนะครับ เหล็กใบเลื่อยวงเดือนตัดหินอ่อนหรือคัตติ้งทูลนะครับ คัตติ้งทูล เปิดคมขาวเงากระจกนะครับ ทิ้งผิวไฟ ตัวนี้สันหนาตัวนี้อยู่ 6 มิลนะครับ เล่นสันน้อยหน่อย 6 มิล ความยาว 7 นิ้ว กว้างอยู่ 1.7 นิ้วนะครับ ความคมก็หวานครับ คมหวานๆ พร้อมเดินทาง มีดแล่ เปิดคมสเปคแข่งทุกเล่มนะครับผม รับประกันการใช้งานครับ ความคมคงทนนาน ใช้งานครัวนี่สบายครับ ฝักแน่น เล่มต่อไปนะครับ เล่มนี้เป็นมีดแล่เหมือนกันนะครับ ด้ามจะเป็นไม้พยุงแกะสลักนะครับ นี่ ลูกค้าขอเป็นไม้พยุงแกะสลัก ฝักจะเป็นไม้พยุงนะครับ ฝักไม้พยุง นี่ครับ ความยาวใบมีด 7 นิ้วครับ สันหนา 6 มิลนะครับ เปิดคมขาวเงากระจกทิ้งผิวไฟนะครับ ตัวนี้เปิดคมสเปคแข่ง ด้ามแกะสลักไม้พยุงนะครับ ฝักจะเป็นไม้พยุงนะครับ เล่มนี้ ทดสอบความคมก่อนส่งลูกค้านะครับ วันนี้พร้อมเดินทางทุกเล่มนะครับ คมหวานๆ ใช้งานก่อนปีใหม่นะครับ ชุดนี้นะครับผม ชุดต่อไปต้องรอนะครับ ขอบคุณมากครับที่ท่านติดตามและรอชมมีดของผมนะครับ มีดแล่ ด้ามเขาควาย เฮ้ย ด้ามไม้พยุงแกะสลัก ฝักไม้พยุงนะครับ เล่มนี้ลายไม้สวยมากครับ